อันนี้ก็คือเฮือนเนาะทุกคนนะเฮือนที่ว่าเพิ่นอยู่แท้ๆนี่แหละนะจะเป็นฝาไม้เหี้ยฝาเก่านี่แหละเนาะใส่แบบนี้ แล้วก็เอาสังกะสีกับอ่าแผ่นเรียบตัวนั้นมาปกไว้เนาะจะเป็นแบบนี้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องก็ตอนนี้เนาะเฮาก็ได้มาพบพ้ออีกอ่าเคสหนึ่งทุกคนเนาะอยู่ในอ่าหมู่บ้านแห่งนี้ก็คืออ่ามีคนแนะนำเฮามาเนาะเฮาก็เลยอ่าเข้ามาเบิ่งตัวจริงเนาะพอมาเห็นสภาพเฮือนซ่านบ้านซองก็โอ้โธ่หนักหน่วงเนาะทุกคนเนาะหนักหน่วงอ่าถือว่าเป็นเคสหนึ่งที่ว่าอ่าหนักที่สุดที่เราเคยเจอมาเลยก็ว่าแม่นเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าพาเบิ่งจากสภาพเฮือนเนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่ได้จังใดเนาะแต่ว่าอ่าเฮาก็จะลองไปสอบถามเบิ่งอ่าว่าเพิ่นเป็นอยู่แนวใดเนาะจึงมาอยู่ในสภาพการแบบนี้นะเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีครอบมีครัวหรือบ่หรือว่ามีพ่อมีน้องมีญาติพี่น้องหรือบ่เนาะอันนี้เป็นท้ายๆหมู่บ้านเนาะทุกคนเนาะเพิ่นมาอยู่นี่นะเป็นท้ายหมู่บ้านหมู่บ้านนั่นจะไปนี่เติมน้อยหนึงเนาะทุกคนจะไปนี่ประมาณสองร้อยเมตรเนาะจะฮอดหมู่บ้านหมู่บ้านแล้วก็เพิ่นนั้นมาตั้งกระตุบตุบก็แม่นตุบเนาะทุกคนเนาะเป็นแบบอืมอีหยังเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะก็เนาะตอนนี้เฮาก็อ่าให้ทุกคนเบิ่งนำกันอันนี้เป็นหัวหัวของเพิ่นที่ว่าล้อมเฮือนเนาะตอนที่มีเฮาเฮาบ่คิดเลยเนาะว่าจะแม่นว่าจะแม่นเฮือนหั่นนะแน่ทุกคนอันนี้แหละก็คือเป็นเฮือนที่เพิ่นอาศัยอยู่เนาะอ่าเฮาก็ตอนที่มีบ่เชื่อในสายตาเนาะว่าจะมีคนอยู่นะเพิ่นก็มาอยู่โดนแล้วก็ทุกคนปลูกหัวสีไข่นะแล้วก็มีต้นกล้วยพร้อมนะอยู่หั่นเนาะมีต้นกล้วยที่เพิ่นปลูกอยู่มีต้นกล้วยใบเตยเนาะแล้วก็เพิ่นก็ล้อมหัวแบบนี้พร้อมนะมีสมบงมีหยังเนาะในเพิ่นล้อมหัวจอดมาเลยเฉพาะอ่าเฮือนที่เพิ่นอยู่เนาะอันนี้ก็คือเฮือนเนาะทุกคนนะเฮือนที่ว่าเพิ่นอยู่แท้ๆนี่แหละนะจะเป็นฝาไม้เหี้ยฝาเก่านี่แหละเนาะใส่แบบนี้แล้วก็เอาสังกะสีกับอ่าแผ่นเรียบตัวนั้นมาปกไว้เนาะจะเป็นแบบนี้สิว่าตูบก็บ่แม่นเนาะทุกคนเนาะก็บ่เข้าใจว่าแม่นหยังเนาะโอ้โธ่ๆๆหนักหน่วงเนาะนี่เพิ่นปลูกหัวสิไข่ไว้กินเนาะมีมังนัดพร้อมเนาะมีต้นมังนัดอันนี้เป็นต้นถั่วเนาะอืมเจ้าของเฮือนเพิ่นก็อยู่เฮือนนี่แหละเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาเพิ่นเบิ่งเนาะ บ่อนเพิ่นลง ดินนี่ก็เป็นภูเนาะ ก็โอเคเนาะเราจะเข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะ นะ สบายดีอ้าย
สบายดี
อืม โอ้นี่มันเฮือนเฮาอ่ะ
แม่น
ว่าเอามือลงก็ได้อ้าย อยู่นำกันจักคนก็อยู่นี่น่ะ
อยู่คนเดียว
ผู้เดียว
เออผู้เดียว
เอาเจ้าบ่มีลูกมีเมีย
เมียเสียชีวิตแล้ว
โอ้เมียเสียแล้ว
เออ
ลูกมีบ่
มี
จักคนก็ลูกน่ะ
คนเดียว
คนเดียว
เออ
ผู้หญิงผู้ชายน่ะ
ผู้หญิง
จักปีแล้ว
วัน สิบปลายปี
สิบปลายปีอะ
เออวันสองปี
โอ้ในเฮือนเพิ่นเบิ่ง <coughs> ป้าเจ้านอนนั่นนี่นะ
เออนอนนี่
อ๋อฝนมาบ่หัว
หัวเปียกเออเปียกแต่ฝนตกหลายเออ
นอน เปียกเนาะ เด้เบิ่งดู นี่
เราจะเป็น
จำเป็นนะ
เออจำเป็น
มีหมอมี
มันเป็นเก่าซึ่งฤดูฝน
โอ้เบิ่งออกมานอกพี่เบิ่งดู
เออนั่นนั่นบอดปี
เดี๋ยวออกมาร่วมกันอยู่นอกมา
ยัง เปียก
อยู่ในมันอันน่ะอยากมืดหน่อยนึงเนาะ ป้าตัวอยู่ในเฮือนอยากมืดหน่อยนึงเขาก็เลยออกมาในเฮือนเนาะอันขออนุญาตถามได้อ้ายชื่อหยังก็
ซื้อเพนเพน
อาสิฮะ
เพน
พินเนาะ
เออ
อืมเฮาอยู่แบบนี้นี่ได้จักเดือนจักปีแล้ว
ที่
แปด เก้าเดือน
เก้าเดือนแล้ว
เออ
ป้า อันนี้มันดินเฮาอ่ะดินเจ้าอ่ะ ดินนี่นะ
ดินบาน
ประมาณ
บ่แม่นเจ้าบ่มีดินอยู่บ้านอ่ะ
เป็น
ดินนะเฮาสิปลูกเฮือนปลูกหยังนี่นะบ่มีอะอยู่บ้านอ่ะ
วันบ่มีแล้ว
บ่มี
แล้วเรา เนาะอ่ะเนาะโรคมันอื่นต่างเพื่อน
อันน่ะ
เพื่อน
ไปซอกที่อื่น นั่น มีจะนั่น
อันน่ะเจ้า เป็นหยังเจ้าคือมาอยู่แบบนี้ก็ คือบ่มีเฮือนมีหยังอยู่คือเพิ่นเป็นอะไร
เพิ่นอยากปลูกเฮือนใหม่เขาบอกเขาย้ายเอาเขาจะเป็นย้ายนี่
ปลูกเฮือนไหม
เออ
ผู้ใดปลูกเฮือนไหม
ขายดินแล้ววันนี้ แม่เราตายตายแล้วก็เขามาเอาดินนั่นไปปลูกเฮือน เราก็เลยบ่บ่มีบ่อนอยู่แล้วมาอยู่แนวนี้
อืม
อะนะ
อืม พ่อแม่เจ้าเสียมาแล้ว
เออเสร็จแล้ว
อืม เสียได้จักปีแล้ว โดนแล้วบ่
โดนแล้ว
โดนแล้ว อันเจ้าเจ้าเป็นหยังเจ้าคือบ่มีดินอยู่ในบ้านถ้ามีเจ้าอยู่ในบ้านเทิงนี่นะนะ
อืมนั่น
แล้วเจ้าบ่มีดิน
ตอนมีเขาบอกเขา ไปซอกที่อื่น
ซอกที่อื่น
เออ
แล้วบ่อนเก่าได้ซั่นน่ะ
มันเขา เขาปลูกแล้ว
ฮะ
อืม
เขาปลูกเฮือนใส่
เออ
แม่นผู้ใดมาปลูกใส่
แม่น ทำเพื่อนทำเข้าทำเท่าคำ
ท้าวคำ
อืม
แม่นผู้ใดท้าวคำแม่นพี่น้องเจ้า
เออแม่น
แม่น
ให้น้องครับ
อ๋อก็คือดินนั่นเป็นดินของพ่อแม่หรือว่านั่นแหละดินบ่
ดินของของแม่เขาก่อนเออ
ของแม่ แล้วแม่ให้เรา
เออแม่น
เป็นหยังคือว่าบ่ปันให้เจ้าได้ซั่น
มันติดหนี้ให้เขานั่น
ติดหนี้เขา
อืม
ไปเอาเงินนำเขา
เออไปโรงหมอเลยเสียชีวิตเออเสียชีวิต
ไปโรงหมอ เอาผู้ใดไป
แล้วเขาเอาอยากได้อยากแต่อยากเอาที่หั้นเอา
อันใดอันเอาผู้ใดไปโรงหมอจึงไปเอาเงินนำเขาน่ะ
เฒ่าเสียชีวิต
แม่เจ้านะ
อืมแม่น
ก็คือแม่เจ้าหันเจ็บ
อืมเจ็บ
เจ็บป่วยเราเอาแม่ไปโรงหมอ
อืม
แล้วเจ้าหันไปเอาเงินนำเท้าค้ำหัน
เจ้าเออเฒ่าคำอยากได้ที่หันเอาเงินให้เขาเสียชีวิตแล้ว
อ๋อก็คือติดหนี้เขาซะเนาะ
เออให้ให้เขาปลูกเฮือนเออแนวนั้น
ติดหนี้เขาเนาะ
เออ
ติดหนี้เขาเนาะก็คือเอาเงินนำเขาเจ้าหันไปปัวแม่
เออ
หลังจากที่ว่าอ่าปัวแม่ปุ๊บแล้วเขาบ่มีเงินแทนหนี้เพิ่น
เออ
ก็เลยว่าเอาดินเฮือนเฮาหันให้เขาเจ้าอยู่
เออแม่น
อ๋อ <laughs> เจ้าต้องเว้ารายละเอียดให้เขาเจ้าเข้าใจเอาเนอะ
เออ เออแล้ว
แล้วเจ้าบ่มีอ้ายบ่มีเอื้อยบ่มีหยังอะ
โอ้ย
ลูกผู้เดียวอืมลูกเจ้าก็มีลูกอ่ะ
ลูกลูก
มี
ลูกผู้หญิงสักเลย
เมียเมียก็เสียแล้ว
เสีย
อืมลูกอยู่นำไผเดี๋ยวนี้น่ะ
อยู่นำนานำลุงพุ่น
อยู่นำลุงอยู่บ้านเทิงเนี่ย
เออ พุ่นอยู่บ้านหลวงพุ่น
โอ้อยู่เทิงพุ่นเนาะ
เออ
อืมเฮาบ่อยากเอามาอยู่จนว่าเฮาอยู่แบบนี้ติ
เออบ่ได้เอาเอา
อืมเฮาคือบ่ไปตัดไม้ตัดไม้บงไม้หยังดีๆมาปลูกเฮือนเด้
ทอดแล้วดูพาหยังก็บ่มี
บ่มีผ้า
เออเขาตัดเดือนสองเดือนหนึ่งปีใหม่นั่นแหละ
น่ะอืมเดี๋ยวนี้เฮาก็ได้เฮ็ดไร่บ่
บ่ทันเฮ็ด
บ่ทันเฮ็ด
เออ
เป็นหยัง
บ่ทันเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ด
เอาอันเจ้าไปอยู่ทางใดมาซั่นน่ะคือว่าบ่ทันเฮ็ดไร่นำเพิ่น
ย้ายไปเพแบบนี้เนาะ
ฮะ
บ่มีเฮือน
บ่มีเฮือน
เออเฮ็ดนำเพิ่นเพิ่นหลายบ่ทัน
บ่มีเฮือนแล้วก็บ่ได้เฮ็ดไร่
อืม
<laughs>
แต่มีเฮือนแล้วก็ทันเฮ็ดให้หยังก็ทันนำหมู่
อันไม้เก่าจังนี้นี่เฮาเอาทางใดมาก็ซั่นไม้ฝาเก่าหยังอยู่นี่
ให้เก่าเออเฮือนเก่าเพิ่น
เฮือนเก่าเจ้าหั่น
เออเรือ
อ๋อก็คือตอนทำอิฐอันเฮือนเฮาอยู่หั่นแล้วบัดนี้เจ้าของที่เพิ่นหั่นให้เจ้าออกเนาะ
เออเราไปซอกที่อื่นย้าย
อืมให้เจ้าหั่นไปอยู่บ่อนอื่นเพราะว่าเขาหั่นจะมาปลูกเฮือนใส่หั่น
เออเราก็ย้าย อืม
อ๋อเราเจ้าก็เลยว่าจำเป็นต้องได้ออกแบบเร่งด่วนด่วนเนาะ
เออเออจะนั่น
เราก็เลยบ่มีเฮือนอยู่
เออแล้วเพิ่นอยู่อย่างนี้
อ๋อ ก็เลยมาอยู่แบบนี้ก่อน
เออ
อืมแล้วประมาณเดือนหนึ่งเดือนสองเพิ่นจึง จะได้ซอกตัดไม้ตัดหยัง
เออเดือน
อืม แล้วเป็นข้าวเป็นน้ำจะนี่ได้เฮาเอาทางไหนมากินซะน่ะ
น้ำ
ข้าวน้ำ
เอา หมดบ้านเอารวมกักหนึ่ง
ฮะ
โฮมกักหนึ่ง
เงาะเนาะเงาะเนาะเพื่อนำมา
ข้าวกินแน่
เขากิน
เออข้าวกินแน่จะเอาทางไหนมากิน
ไป ไปช่วยเขาเขาเอาให้ละน้อย
เอาก็คือไปช่วยเขาเจ้า
เออมีเวียกเขา บางมือมีเวียกเขาช่วยเขา ได้กินบ่มีเวียก
ถ้าบ่มีเวียกก็บ่ได้กิน
เออ เขาให้ข้าวสารอย่าง
อืม
น้อยเขากินตามนั้น
เฮาบ่ได้ไปรับจ้างเพิ่นน่ะ
บ่แม่นเขาเออเขา
บ่แม่นแบบไปช่วยนี่
เออไปช่วย
ถ้ามีเวียกแล้วก็ไปช่วยเขา
เออ
เราเขาให้เป็นข้าวเป็นหยังเฮาก็มากิน
เออ
มื้อนึงนี่เพิ่นให้จักกิโลข้าวสาร
สองสามโลนะ
สองสามโล
เออ
สองสามโลก็กุ้มอยู่ที่ประมาณสามมื้อ
ลงแล้ว
ก็เนาะ มื้อนั้นเฮามา มื้อนั้นเฮาก็มาเห็นแต่ว่าถามหาเจ้าแล้ว เขาเจ้าว่าเจ้าไปฮูดเขาให้
อืมแม่น
มันไปช่วยเขาแบบนั้นเนาะ
เออ
อืม เฮาบ่มีผ้ามีมีดมันหยังที่ตัดไม้ตัดหยังบ่มีเลย
โอเค
เอาแล้วตอนเฮาอยู่เรือนเก่าหั่นก็บ่มีสนะผ้ามีดมันหยัง
มีตอนช่วยเขาทางให้ประมาณ อันนี้มี
เดี๋ยวนี้บ่มีเลย
เออ
แล้วบ่ซั่น สมมุติว่าตอนบ่มีเวียกสิเฮาสิเอาข้าวทางใดมากิน
เอาอึดอยู่เลย
อึดเลย
เออ
<laughs> อ๋อ
สร้างสบายยัง
เบิ่งผ้าเสื้อผ้าหยังก็บ่มีเนาะ
อืม
อืมๆๆบ่ซั่น อาชีพแต่ละมื้อนี่ก็คือรับจ้างทั่วไปเนาะ
อืมนั่น
ถ้าว่าภายในบ้านมีเวียกมีการมันหยังช่วยเอ่อรับจ้างเฮาก็ไปจ้าง
เออ
อืมถ้าบ่มีก็
ไปช่วยเวียก
บ่ได้ เนาะ
เออนั่น
<laughs> โอ้โถๆๆๆทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้บ่มีข้าวอ่ะ
เขาเรือน่ะเดียว
เหลือน้อยเดียว
เออ
มื้อนี้บ่ได้มีคนมารับจ้างอะ
โอเค
บ่มี ส่วนหลายอยู่เขตเฮานี่รับจ้างก็มีแต่ตอนฤดูเก็บเกี่ยวเนาะ
อืม
ตอนเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ อืมๆปะโถเฮือนเนาะ ฝนมานี่เปียกหมดแล้วเนาะ
เปียกหมด
น้ำจะไหลเข้าไปตัวนี้เอาเบิ่ง
นั่น
น้ำไหลเข้าไป เฮาก็ได้นอนว่าซั่นถ้าว่าคืนใดฝนตกน่ะ
นอนเนาะ
ได้นอนอ่ะ
อ๋อ
มันบ่เปียกอ่ะ
เปียก
เปียกก็นอน
อืม
<laughs> นอนตามเปียกเนาะ
อืม
อืม ป้าอันน่ะอยู่ในบ้านก็สิมีมีที่พี่น้องเจ้าบ่มีจักคนเลย
บ่มี
บ่มีเลย
อืม
ถ้าสมมุติว่าเฮา สิเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนนี่เฮา ก็มีดินจะเฮ็ดอ่ะ
มี
เนี่ย
เออมีอุปกรณ์มี
บ่เดี๋ยวนี้นี่นะ เดี๋ยวนี้บ่มีอ่ะ
อืมนี่ยัง
บ่มีเลย
นี่เฮาบ่ทันเฮ็ดดอก
เอาบ่ทันเฮ็ด
เออ
เจ้าจะไปเออมีแต่อัน ตอนเขาเจ้าบอกเจ้าย้ายเฮือนนั่นติ
เออ
แล้วเจ้าก็เลยบ่ทันเฮ็ด
อืม
เพราะว่าเจ้ามาซอกบ่อนอยู่นี่
อืม
อันนี้มันดินของบ้านที่บ่อนเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้
เอาง่ายเออมัน บ่ทันย้อนบ่ถึกฤดูเฮ็ดไร่เฮ็ดหยังออก ฤดูฝนเดือนแปดเดือนเก้า
โอ้เขาเจ้าให้เจ้าย้ายมันเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ย
อืม เออ
แสดงว่า
เป็นอันนั้น
เฮาเฮาเฮ็ดไร่ก็ประมาณเดือนหนึ่งเดือนสองแม่นน่ะ
แม่น ทางเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสองสาม
อืม เนี่ยบ่ซั่นเดือนหนึ่งเดือนสอง
เฮาบ่ทันแม่นเออบ่ทันเฮ็ดมันเป็นฤดูเนาะ
เจ้าไปหยังซั่นน่ะบ่ทันเฮ็ด
อันนั้นมีเฮือนแต่ก่อน
บ่มีเงิน
เออ ทันปลูกเฮือนแล้วบ่ทันหมู่ เขาก็ไปจ้างเขาอะไอ้เขากินเป็นอันนั้นอ๋อ
อื ม ก็คือบ่มีบ่อนอยู่บ่อนกินก็มีแต่ไปจ้างกินมื้อต่อมื้อไปเนาะ
อืม
เราก็เลยว่าบ่มีบ่ได้เฮ็ดเนาะ
อืม
อืมอืมอืม อ้าวโธ่ อยู่คนเดียวบัดนี้ลูกก็มักมาหาอยู่ว่ะลูกอะ
ยังมาเถอะ
เจ้าบ่ไปหาเจ้าก็ไปหา
เออ เขาก็ยังไปหา
บ่ได้ไปหาเทื่อ
เออ พี่น้องพุ่นเขาเคยมานี่อ๋อ
นะ เขาก็ไม่เห็นเฮือนเจ้าอะ
หา เออมา
เขาว่าเป็นแนวใด
เขามาบอกว่า เมื่อไปพุ่นเขา
เขาบอกเจ้าเมือพุ่น
เขาก็อยู่เออเขาก็อยู่พี่
แล้วเจ้าคือบ่ไปอยู่นำเขาซั่น
เออเราทั้งเขาก็ค้ำไปอยู่ เพื่อนไปเห็นมันอันนั้นเขาเป็นคนเดียว
อ๋อ อันนั้นนี่แม่นพี่น้องทางเมียติ
เออแม่น
อ๋อ ก็คือเราบ่สามารถไปอยู่นำเขาเจ้าแล้วเนาะ
อ่า
อืมอืม มีแต่พี่น้องทางเมียแล้วก็เลยเอาลูกเจ้าไปอยู่นำเนาะ อืม ป๊าดโธ่ อยู่แบบนี้ได้เก้าเดือนเนาะ
อืม
ตอนฝนตกนี่โอ้บ่บ่ฮู้สิว่าแล้วเนาะทุกคนเนาะอันนี้มันเจ้าปลูกอะ
ปลูกเออแม่น
ปลูกหัวสิไข่เนาะ
เขาปลูกทดลองมัน
ฮะ ต้นกล้วยเด้
เออก็ ต้นเดียว
เจ้าปลูกหลายๆต้นเนาะนะ
เออ
มื้อหน้าเจ้าขุดมาปลูกไว้
เออ
เต็มหัวแนวเนาะ
เออ
ปลูกต้นกล้วยนะเวลาเราบ่มีข้าวมีหยังเราก็กิน กินกล้วยอันแทนก็ได้นี่
สลาย
ฮะ
ว่า ที่เอาเฮ็ดเวียก ปลูกให้พี่น้องหลายเออ
ปลูกกับพี่น้อง
อืมพุ่น
ปลูกอยู่สวนเพิ่นน่ะ
สวนพุ่นแคมทางพุ่น
นั่น อืม
เดี๋ยวนี้ฮุดคำเขา เขาเทิงเขาคำเอาเขาบ่ได้ปั๊ม ฮุดเขาเออแม่น
น่ะ โอ้แต่ว่ายามหุดข้าวนี่ปั๊มบ่ได้เนาะ
เขาให้ปั๊มเอาเออกินน้ำเขา
อืม
กินน้ำเพิ่น
เป็นแนวใด อัน เดี๋ยวนี้นี่ ป้ายอมรับเลยเนาะ ก็ถือว่าเจ้าก็ขาดแคลนทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
ทุกข์ยากแล้วเนาะ ลำบากบ่แต่ละมื้อน่ะเฮ็ดเวียกหนักบ่
หนักโอ
หนักอะ
อืมตีเข้าสลาย
เฮ็ด โอ้ตีข้าวติ
เออวีเข้าเพิ่นช่วยให้บ่เฮ็ดแท้เออ
วีเด้ อืม ตีข้าววีข้าว
บ่เฮ็ด <laughs> บ่แท้เขาไว้กินอย่างนั้น
อืมถ้าบ่เฮ็ดก็
เขาก็จำเป็น
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้เขาก็เจ้าก็บ่ให้เนาะ
อืม
อืม คือว่าแล้วเขตเฮาสิไปรับจ้างเอาเงินเอาคำมันก็ยากเนาะ
อืม
มีแต่เขาเจ้าเอาข้าวเอาหยังให้เนาะ
แม่น
ในถ้าว่า มีผู้ใหญ่ใจบุญอยากช่วยเหลือเจ้านี่เจ้าอยากให้เพิ่นช่วยหยังบ่ เจ้าอยากได้หยัง
บ่ซอกสว่าง
บ่ช่างสิว่า
เออ ช่วยหยังเขาก็เอาหยังเท่านั้นตามทุกข์ตามจน
แต่ละมื้อนี่เดี๋ยวนี้เราต้องการมันหยังหั้นนะ
วิทย์เข้าละ
ข้าว
เออได้เข้า
อยากได้ข้าวกินเนาะ
ที่เข้ากินเราก็ได้เฮ็ดเรือนได้อยู่มีที่อยู่
อืม ถามว่ามีข้าวกินก็สิบ่ได้ไปรับจ้างเขา
เออแม่น
แล้วก็สิได้ไปตัดไม้มาเฮ็ดเรือน
อืม
อืม
ของบ่ทันมันฮอดฤดูเดือนหนึ่งเดือนสองอ๋อฤดูเขาเฮ็ด แปลงเรือนใหม่นั่น
เนาะ
แล้วเดือนเดือนสองเดือนสามเขาทางให้ เขาเปิดฤดูเขาเฮ็ด
เนาะ
แล้วบ่ทันให้นำ เพิ่นนำเข้า
แต่แต่ละมื้อนี่
เป็นแนวนั้น
เราบ่ทันไปก็ญ้อนว่า เราไปรับจ้างเขาเนาะ
เออแม่น
ก็เลยว่าไปรับจ้างญ้อนว่าอยากได้ข้าวมากินเนาะ
อืม
ถ้าบ่ไปก็บ่มีข้าวกินเด้เนาะ บัดนี้ไปปึ๊บเราก็บ่มี แรงงานที่จะไปตัดไม้ตัดหยังมาเฮ็ดเรือนเนาะ
อืม
อืม ถ้าว่ามีข้าวมีหยังก็ สิได้ไปตัดไม้ตัดตอกเนาะ
อืมแม่น
อืมๆๆอยากได้ข้าวกินเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
กิโลเท่าใดเขาขายอยู่พี่น่ะ
ข้าวเปลือก แตะก่อนโลเจ็ดพัน
โลเจ็ดพันเนาะ
อืมนั่นแหละเขาว่า
อืม อืม นี่บ่ซั้น
โลเจ็ดพันแปดพันประมาณนั้น
มื้อหน้ามื้อใน มื้อหน้ามื้อใน ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ส่งเงินส่งคำมาให้อ้ายรู้เราจะเข้ามาให้นะ
เออแม่น
แล้วก็ให้ซื้อข้าวซื้อหยังบางทีเราก็จะซื้อข้าวซื้อหยังอยู่พุ่นมาให้
อืม
แล้วก็ให้เจ้าไปตัดไม้ตัดหยัง มาไว้แปลงเรือน
อืม
แล้วก็บางทีเออมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเอออยากซื้อสังกะสีบ่ มาหยังช่วยจังซี้เนาะ
อืมแม่น
เราก็จะซื้อมาให้
เออแม่น
แต่ว่าเป็นไม้เป็นตอกเขตเราก็คือมีหลายอยู่
เออแม่น
แต่ว่าก็ ให้อาญาตเวลาไปตัด
ตอก
ถ้าว่ามีข้าวกินเนาะ อืมๆ ก็เฮ็ดซาเฮือนน่ะปีนี้น่ะ ญาติเวลามันได้ ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อข้าวมาก็เฮาจะซื้อมาให้
เออ
ในมื้อนี้เฮามาพบมาพ้อนี่ เฮาจะเอาเงินให้ เอ่อเอามีให้พอดีเฮามีติดถุงมา เอาไว้กินนะนี่
เออเออขอบใจหลาย
เจ้า แล้วก็เฮาจะเอาเงินให้เจ้าไว้ไปซื้อผ้านะ ผ้ากับมีดนะ
เออแม่น
นะเอาไว้ตัดไม้นะ
แม่
ตัดไม้มาตั้งเฮือนหรือไปรับจ้างเขาเจ้า
อืมแต่ก่อนเราเฮ็ดเฮ็ดตอกขึ้นหยังก่อนเนาะ
อ่า
นี่ เฮาเอาเงินให้เจ้าซื้อผ้าซื้อมีดอยู่เขตบ้านก็มีติ ขายผ้าก็มี
เออบางที่บางที่ก็มีเขาขาย
เบิ่งเจ้าอะนะซื้อแล้วก็ไว้ตัดไม้ตัดหยังเกี่ยมไว้เลย
เออ
นะเกี่ยมไว้ปลูกเฮือนน่ะถ้าเฮาจะอยู่แบบนี้ต่อไปมันก็ ลำบากเฮา
เออแม่น
นะ ซื้อผ้าซื้อมีดสองแสนน่าจะพออยู่อ่ะ
ขอบใจ
อันนี้อัน เป็นเงินผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมาไว้นำเฮา ก็คือทางแม่วิไลพรบุญทวีไลแล้วก็แม่ปทุมพรจุลมณีเพิ่นอยู่ทางรัฐฮาวาย อยู่ทางประเทศสหรัฐพุ่นแหละ
เออ
เพิ่นส่งมาไว้แล้วเฮาก็ เอาไว้ช่วยเหลือกรณีที่เฮาพบเห็นแบบนี้แหละ เนาะครั้งนี้เฮาก็ให้เจ้าสองแสนให้เจ้าอัน ซื้อผ้าซื้อมีตัดไม้ตัดตอกไว้เฮ็ดเฮือนนะ
เออ
ถ้าว่าเบิ่งมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้อข้าวซื้อน้ำให้หรือว่าซื้อเป็นสังกะสีให้เฮาก็จะซื้อมาให้นะ
อ่า
เอาวะ อยากได้อะ
ซื้อ ซื้อให้เขาเอา
ได้เอา
เออ
เอาขอบใจเพิ่นแล้วขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเอาเงินให้เด้
เออ
ไว้ซื้อ
ขอขอบใจเออ
อ่า
ใจละลาย
เจ้าดีใจบ่
ดี
ดีใจเฮาเฮ็ดเวียกจักมื้อจึงได้สองแสนกีบนี่นะ
อืม สี่มือพุ่นนะได้สองแสน สองมือมือแสนนี่นะ
จักมื้อ จักมื้อจึงสิได้เงินสองแสนเจ้าเฮ็ดเวียก
แสน
เราก็ได้
มือ มือเดียวก็ได้
มื้อเดียว
อืม
มื้อนึงได้สองแสนนะ
อืม
บ่ได้ไล่มือหนึ่ง
บ่ได้ที่ได้อะ
บ่ได้บ่ได้
สี่มือละ
<laughs> สี่มื้อ
เออแม่น
เอาเจ้าไปจ้างเขาเจ้ามื้อนึงได้แต่ข้าวสี่สามโลแม่นน่ะ
เออ
สามโลโลสิบเจ็ดพัน
ได้
สามสิบสามเจ็ดสามเอ็ดห้าสิบเอ็ดพันกีบ
เออ
มื้อนึงอ่ะ นะก็สามนั้น อันนี้มีผู้ใหญ่ใจบุญให้ก็ตั้งใจนะวันนี้นะ
อ่า
เบิ่งซื้อผ้าซื้อหยังตัดไม้ตัดตอกไว้ ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ซื้อเป็นข้าวสารเป็นสังกะสีมา อ่าเฮาก็จะซื้อมาให้ ถ้าว่ามีคนซื้อสังกะสีให้นี่ เจ้าจะปลูกอยู่ใส่เฮือนน่ะ
ถามต้องถามเพิ่นเนาะเพิ่นว่าให้ อยู่พี่เอาได้อยู่พี่ปลูก
ถามทางชาวบ้านหรือว่านายบ้านติ
ส่วน ทำทางรัฐเออแม่น
อืม
ถามเพิ่น
ให้เพิ่นจัดสรรดินให้เนาะ
เออ
ก็สิมีอยู่ว่ะ
เออในบ้านเขา
มีอยู่เนาะ
ถามในบ้านทำนั้น
อืม อืม
จัดได้จัดที่จัดที่ดินเอาอยู่
เอาโอเคบ่ซั่นน่ะเฮา เฮากลับก่อนนะซั่นนะ
ดีเออ
เฮากลับก่อน
ดีอยู่ใช่เขาก็อยู่นำ
แล้วก็เบิ่งมีแต่ว่าไปซื้อผ้าน่ะสำคัญเพราะว่าเฮาได้ใช้ ในชีวิตประจำวันน่ะนะ
เออแม่น
อ่าตัดไม้ตัดหยังเตรียมไว้ แนวใดเฮาก็ต้องได้ปลูกเรือนน่ะเพราะว่าเฮาอยู่ทุกมื้อแน่ นะ นะ
เออ
โอเคเฮากลับก่อนนะซั่นนะ
เออ
อืม ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็ฮู้รายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยเนาะตามที่เฮาสอบถามกับเพิ่นก็คือเพิ่นนั่นมีครอบมีครัวอยู่ตอนนี้เนาะมีพ่อมีแม่มีเมียแล้วก็มีลูกหนึ่งคนแต่ว่าพ่อแม่เสียเนาะก่อนที่ว่าแม่จะเสียเพิ่นก็ได้พาแม่หั่นไปรักษาอยู่ที่โรงหมอแต่ว่าก็บ่มีเงินมีคำเนี่ยขาดแคลนเนาะก็เลยว่าไปกู้ไปยืมนำคนอื่นมาเนาะไปกู้ไปยืมนำคนอื่นมาปึ๊บ หลังจากนั้นก็มาปัว อ่าแม่เนาะจนแม่เสียไปก็เป็นหนี้เป็นสินหลังจากนั้นก็บ่มีเงินแทนเพิ่นก็จำเป็นเอาดินเฮือนที่ตนเองอยู่นั่นแหละอ่า ให้เพิ่นเนาะแทนหนี้แทนสินเนาะก็เลย อ่าเฮ็ดให้เพิ่นต้องมาตกอยู่ในสภาพนี้เนาะก็คือเมียเพิ่นก็เสียชีวิตเนาะทุกคนเนาะก็เพิ่นนั้นอยู่ผู้เดียวอยู่แบบนี้แหละเนาะ อยู่จะนี่แหละเฮือนเพิ่น เนาะก็อยู่ได้ประมาณ แปดเดือนเนาะตอนเพิ่นอยู่เนาะ เพิ่นอยู่เพิ่นย้ายมาหั่นบ่ทันเฮ็ดให้เฮ็ดหยังย้อนว่าเจ้าของที่หั่นไล่ออกเนาะทุกคนเนาะเพราะเจ้าของที่หั่นต้องการจะปลูกเฮือนอยู่ในอ่าดินตอนนั้นน่ะนะเพิ่นก็เลย อ่าต้องได้มาอยู่แบบนี้เนาะก็ครั้งนี้เนาะเฮาก็มาพบมาพ้อแล้วเนาะก็ต้องอ่า ขอขอบคุณขอบใจเนาะผู้ใหญ่ใจบุญที่ว่าได้ส่งเงินมาไว้นำบ่าวลีให้ช่วยเหลือในอ่า กรณีที่จำเป็นแบบนี้เนาะหรือว่าแก้ไขอ่าเฉพาะหน้าไปก่อนเนาะช่วยเหลือเบื้องต้นเนาะทุกคนเนาะอ่าเฮาช่วยไป สองแสนกีบก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะก็คือทางแม่วิไลพรบุญทวีไลแล้วก็แม่ปทุมพรจุลมณีเนาะก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะสาธุโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ใส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดี